สวัสดีครับมาอัปเดตลูกไก่ light Sussex นะครับ นี่นะครับ เพิ่งออกมาได้วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร สามวันนะครับ สามวันสี่วันนะครับประมาณนี้นะครับ ไก่ไข่ light Sussex นะครับ เจ็ดตัวนะครับ แล้วก็มี อีกสองตัวนั้นน่าจะเป็น ไวดอทนะครับ นี่นะครับ light Sussex นะครับเพิ่งออกมานะครับ light Sussex นิวซีแลนด์นะครับ นั้นเป็น นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะครับ อีกสองตัวนั้นเป็นของไวดอทนะครับ silver White Dot นะครับ ไก่ไข่นะครับ อยู่ไหน อันนี้ไก่น่าจะเป็น อันนี้ก็ไก่ไข่นะครับ รุ่นนี้เพิ่งจะได้ สามอาทิตย์กว่าๆนะครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับอ่ามาแล้ว Leghorn อันนี้ Leghorn นะครับได้ ใกล้จะสามเดือนแล้วนะครับสองเดือนกว่านะครับ อันนี้ Leghorn นะครับ Leghorn ตัวเมียนะครับ White Leghorn นะครับ ไก่ไข่นิวซีแลนด์นะครับตอนนี้ก็ต้องเพาะไก่ขายนะครับ มีลูกค้าจองเยอะนะครับ สำหรับไก่ไข่นะครับ นะครับนี่ไก่น่าจะเป็นไก่แดงนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับนี่พันธุ์ผสมนะครับ ไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเหมือนตัวผู้เหมือนตัวเมีย อันนี้ไก่ โคชินนะครับไก่เล็กนะครับ จะเลี้ยงไว้สำหรับฟักนะครับ ฟักไก่ไข่นะครับ อันนี้เล็กฮอนนะครับ เอ๊ะไก่อีกตัวหนึ่งไม่เห็นมันไปไหนเนี่ย อ้าวเข้ามาอยู่ตรงนี้ มีทั้งเล็กฮอนตัวผู้นะครับเอาไว้ทำพ่อพันธุ์นะครับ เพราะเราจะต้องเพาะไก่อันนี้ไก่ ไก่ขาวนะครับรสขาวนะครับ อาจจะเป็นรสขาวนะครับ นะครับเราจะ กำลังเพาะขายนะครับที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับ น่าจะปีหน้านะครับน่าจะย้ายไปฟาร์มนะครับ นี่ครับไก่ไก่เล็กนะครับ พ่อพันธุ์สำหรับไก่ ไว้จะ ฟักอย่างเดียว อันนี้ออกมาใหม่ออกมาได้สามอาทิตย์นะครับน่าจะดูเหมือนตัวเมีย นะครับ นี่ไก่มินิโคชินนะครับ มินิโคชินนิวซีแลนด์นะครับ ไก่สวยงามนะครับ เลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับ ตัวเมียก็จะ ไข่เขาก็จะไม่ไม่ฟักนะครับจะเอา เจ้าไข่ ไก่ไข่นะครับให้ฟักไข่ไก่ไข่นะครับ นะครับ นี่เล็กฮอน อันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ มินิโคชินนะครับไก่สวยงามนิวซีแลนด์นะครับ มินิโคชินนะครับ ไก่สวยงามนะครับ ปีหน้านี่ว่าจะย้าย เอาไปอยู่ฟาร์มนะครับ จะหาที่เลี้ยงใหม่นะครับหาที่เลี้ยงที่มันมี สถานที่นะครับ ไก่นิวซีแลนด์นะครับ มินิโคชินนิวซีแลนด์นะครับ อ่ามาดูไก่นะครับมาดูไก่นิวซีแลนด์นะครับไก่มินิโคชินนิวซีแลนด์นะครับ อ่าลองดู ไก่สวยงามนะครับ